สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิก พระอังคารเลขสามเป็นดาวเจ้าเรือน สีประจำคือสีชมพูนะคะ ใส่ฮกลกซิ่ว ใส่โรสคอส ไทเอ่อ โรโดโคไซต์นะคะ กำไลหินมงคลนะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยจะทำให้การงานการเงินของคุณคล่องขึ้นแล้วก็ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเดือนพฤษภาคม มีดาวตรีเทพค่ะ ก็คือย้ายราศีนะคะ ก็คือจะมีดาวเสาร์ ดาวพระพฤหัส แล้วก็พระราหูนะ จะมีอิทธิพลกับดวงชะตาของคุณนะคะ จากนี้เป็นต้นไปนะคะ มีอะไรเข้ามา เริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ เข้ามาสัมพันธ์กับตัวคุณเอง เข้ามาสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องการงานเป็นอย่างไรบ้าง The World ค่ะ ว้าว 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 ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ อะไรที่คุณคิดหวังนะคะ ที่จะขยับขยาย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของคุณ หรือว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ คาเฟ่นะคะ หรือว่าเป็นร้านอาหารนะคะ อยากจะขยับขยาย ขยับขยายได้เลย ช่วงนี้จะมีคนมากหน้าหลายตา มีคู่ค้าคู่ลงทุนสนใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณน่ะสามารถจับกระแสของเศรษฐกิจโลกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ คือช่วงนี้นะ การงานของคุณเจริญรุ่งเรืองค่ะ จะมีคนเข้ามาติดต่อ มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาคู่ค้าคู่ลงทุนเพิ่มขึ้น ถ้ายังไงก็ดูแลพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ จะ จะขยายก็คือเหมือนกับว่าสาขานี้ให้มั่นคงไปก่อนนะ ทำให้มั่นคงก่อนนะ แล้วค่อยขยับขยายต่อ ขยับขยายต่อที่เราสามารถที่จะดูแลได้ เอ่อ ทั่วถึงนะคะ จ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานโอเคประมาณนี้แหละ พอดูการเงินซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง อืม ท่านบอกว่า อย่างที่บอกว่าทำไปทีละขั้นทีละตอน ชาวราศีพิจิกค่ะ เข้าใจค่ะ ตัวคุณเองคุณมีความรู้ความสามารถคุณอยากขยับขยายนะคะ เงินใครก็อยากได้อย่างที่บอก แต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยทำให้สาขาหนึ่งมั่นคง สาขาสองค่อยเพิ่ม สาขาสามก็ค่อยเริ่มนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แล้วก็เรื่องบริวารคนตัวคุณเองด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหนักที่คุณนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพเป็นอย่างไรคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ฉันบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ามีโอกาสให้หาเวลาออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้เป็นประโยชน์นะ ตัวคุณเองก็คืออย่างที่บอกว่าพอโปรเจกต์งานเข้ามาเยอะ คุณจะขยับขยายเยอะ เพราะฉะนั้นก็คือกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ เงินทองใครก็อยากได้นะ แต่ถ้าสุขภาพ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เราก็ต้องนำเงินนั้นน่ะมาดูแลตัวเองนะคะ ฝากนิดนึงนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิกนะ คุณแบบว่า เหมือนกันอยากจะทำให้อะไรที่มัน perfect ทุกเรื่องเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินกับเรื่องงาน เพราะนั่นก็คือมันมันจะมาอิงเรื่องสุขภาพนะคะ ถ้ายังไงก็คือให้ควบคู่กันไปเนาะจ้ะ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ อย่างที่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ย เอ่อมีคนเข้ามาสนใจค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองคุณก็ไปโฟกัสเรื่องงาน ไปโฟกัสเรื่องเงิน จะทำยังไงจะลงทุนยังไงอีกสาขานี้สาขานี้ทำให้เหมือนการเงินของคุณเนี่ยเจริญงอกงามนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้มาโฟกัสว่าเรื่องคู่จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็คือคุณเอาใจใส่ไปไปเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินมากกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องคู่ก็คือพับโปรเจกต์ไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่ค่ะ ถ้ายังไงแล้วนะ เรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินนะคะ ที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าจะพูดว่าไงตัดสินใจด้วยตัวคุณเองได้ ถ้ายังไงคู่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ทำที่จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้คู่ของคุณค่ะ มีมีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะ คนที่มีคู่นะ ถ้ายังไงก็ลองปรึกษาในทุกๆเรื่องได้จ้ะ ต่อไปค่ะ เดือนนี้คือเดือนมิถุนายน มีอะไรเป็นพิเศษพิเศษกับตัวคุณเอง ว้าวว้าวว้าว ช่วงนี้อย่างที่บอกหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มาจากไหน มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ตัวคุณเองเนี่ยมี จะบอกว่ามีความ มีอะไรเป็นพิเศษพิเศษในตัวคุณเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือลองคิดพินิจพิจารณาว่าช่วงนี้เดือนนี้เราจะต้องทำอะไรยังไงให้มันโอเคขึ้นดีขึ้นนะคะ งานเงินค่ะ ค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ เป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง อืม ท่านบอกว่า เออ จะพูดว่าไงอะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพ ความรักนะคะ มันเป็นองค์รวม เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเราจะไปโฟกัสหรือเราให้น้ำหนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากก็ไม่น่าจะได้นะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าไปควบคู่กันนะคะ เรื่องงานก็สัมพันธ์เรื่องเงิน เรื่องเงินก็มาสัมพันธ์เรื่องคู่ เรื่องคู่ก็มาสัมพันธ์เรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็คือท่านบอกว่าให้ดูแลองค์รวมเป็นพิเศษนะคะ ทุกเรื่องนะคะ สำคัญทุกเรื่องค่ะ ชาวราศีพิจิกในชีวิตคุณในเดือนนี้ สำคัญทุกๆเรื่องเลยค่ะนะคะ จ้ะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีเข้ามาข่าวดีเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ